โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปนี้นะครับ สันก็จะมาอธิบายในส่วนของวิธีการ เช็คข้อความ บน ภาพนะครับที่ท่านเนี่ย จะนำไปโพสต์บน Facebook นะครับ หรือในแพลตฟอร์มต่างๆ แต่อันนี้เป็น tool ของ Facebook นะครับ แน่นอนสมมติท่านมีโฆษณาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วท่านอยากแบบโพสต์รูปขึ้นไป แต่ท่านไม่รู้ว่ามันจะลดการมองเห็นหรือเปล่า หรือว่าการแสดงผลนะครับ โอเค ให้ท่านเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า Text Overlay Facebook ครับ คำนี้เลยครับ Text Overlay Facebook นะครับ คือถ้าท่านพิมพ์คำนี้นะครับ เป็นอะไรที่วิธีเข้าที่ง่ายที่สุดแหละครับ ตั้งแต่ท่านเข้ามาเนาะ จริงๆ ถ้าท่านไปกดจาก Facebook ตรงๆ เนี่ย ด้วยความที่บางที Facebook เองก็เปิดเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็แนะนำว่าให้ คีย์คำนี้เข้ามาใน Google นะครับ Text Overlay Facebook ปึ๊บ อ่า search มาจะเป็นลิงก์แรกเลยครับนี่ครับ เครื่องมือ ข้อตรวจสอบข้อความปิดทับ Facebook นะครับ อ่า ท่านก็คลิกเข้าไปเลยเนาะ ง่ายมากนะครับ หลังจากนั้นมันจะมีหน้าตาขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นประมาณนี้เนาะ มันจะมีในลักษณะที่เป็นแบบนี้เนาะ ที่เดี๋ยวท่านขออนุญาตลองเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเค ยังไม่เปลี่ยน แสดงว่าอะไรรู้ไหมครับ แสดงว่าตอนนี้ Facebook ยังไม่ได้ ไม่ได้ปรับในส่วนของการตรวจสอบข้อความบนภาพนะครับ เรามาคลิกตรงนี้ครับคำว่าอัปโหลดนะครับ มันจะมีคำว่าอัปโหลด พอเราคลิกอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือเอารูปที่เรา ต้องการจะเช็คเนี่ยใส่ไปในนี้นะครับ แล้วก็มาดูครับว่ามันออกรูปแบบไหนครับ มีสี่รูปแบบนะครับ คือหนึ่งเหมาะสมครับ อ่า นะครับ เอาใหม่ หนึ่งเหมาะสมครับ สอง ข้อความในภาพต่ำก็จะมีการแสดง โฆษณาเนี่ยได้นะครับ แต่อาจจะแบบลดการเข้าถึงเล็กน้อยนะครับ อ่า แล้วก็ข้อความบนภาพปานกลางเนี่ยจะลด อย่างมากเลยครับ แต่ถ้าเกิดข้อความในภาพสูง โฆษณาของคุณอาจจะไม่แสดงนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีคือเราต้องมาดูนะครับ ว่าข้อความเราเป็นแบบไหนนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาคลิกคำว่าอัปโหลดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นสมมุติจะมีรูปอยู่รูปหนึ่งเอ่อ สมมุตินะครับตันสมมุติเป็นรูปนี้ สมมุติเป็นรูปนี้แล้วกันเนาะ นะครับ รูปนี้คือรูปไหนครับ เราเราขอลอง Open ดูก่อน อ่า อันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ท่านใช้ ทำเหรียญเนาะ นี่สังเกตมันจะมีเทคเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ ตรงนี้ มีข้อความเต็มไปหมดเลยเนาะ โอเค เราลองเช็คดูก่อนครับว่า มันได้ใช้ได้ไหมครับ เราก็กด ตัวนี้แหละครับนะครับ เราก็คลิกตัวนี้เนาะ แล้วก็กด Open ครับ ปุ่มอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มันจะถูกอัปโหลดเข้าไป ปุ่มเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นเทาๆนิดๆนะครับ จางๆนิดๆ อ่า เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะ แสดงผลออกมาอ่านี่ครับ ข้อความในภาพเป็นไงครับ เหมาะสมครับเห็นไหมครับ อ่าโฆษณาของคุณจะแสดงตามปกติ แสดงว่าการเข้าถึงของโฆษณาเนี่ยโอเคเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันขึ้นมาในลักษณะที่เหมาะสมถือว่าดีแล้วนะครับแนะนำว่าถ้าขึ้นแบบอื่นอย่าไปยิงดีกว่าครับนะครับ เพราะมันจะทำให้การเข้าถึงเนี่ยน้อยลง คือท่านต้องจ่ายตังค์มากขึ้นนะพูดง่ายๆหรือจ่ายตังค์เท่าเดิมเหมือนคู่แข่ง แต่ว่าการเข้าถึงน้อยลงกว่าคู่แข่งเพราะฉะนั้นท่านจะใช้งบประมาณเนี่ยในการทำเนี่ยเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ โอเคสำหรับตรงนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการเช็คข้อมูลในส่วนของการตรวจสอบข้อความบนภาพนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ